ครับ ครับผมก็ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ก้าวไอ้ก้าวคนพะเยาเนาะวันนี้น้องเอิร์ธก็จะมา Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดเนาะอย่างใดเขาก็อยู่กันมาเป็นปีแล้วแบบแค่ได้อู้เมืองแต่กันเลยเนาะอย่างใดก็ปีนี้นะครับขอให้มีความสุขนักๆเออว่าเปลี่ยนภาษาเถอะเดี๋ยวแฟนคลับฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ครับผมก็ปีนี้มีความสุขมากๆนะครับเป็นของปีที่ดีของลุงนะครับผมอยู่กันมาอู้ ปีนิดๆเนาะยังไงก็เป็น ลุงที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะฮะยังไงก็ถ้าว่างๆชวนไปเที่ยวไปช้อปปิ้งนั่นนี่ได้ขอให้เฮงๆการงานปังๆปังปังปังเนี่ยเห็นว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเยอะเลยยังไงก็แบ่งงานให้น้องบ้างนะน้องก็รอเล่นด้วยอยู่นะ <laughs> ยังไงก็ ขอให้โชคดีฮะแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเป็นพี่แบบนี้ต่อๆไปน่ารักที่สุดเลยครับผม Happy Birthday มีความสุขมากๆครับสุขภาพแข็งแรงนะฮะสุขภาพแข็งแรงเล่นเกมก็อย่านอนดึกนอนก็ทาครีมบ้างอะไรบ้างหน้าแห้งเดี๋ยวช่างแต่งหน้าด่านะพี่ <laughs> บ๊ายบาย